สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มตาโตนะคะ สำหรับทริปนี้ก็เป็น EP ท้ายสุดของการมาสัมผัสอากาศหนาวแรกที่จังหวัดน่าน ส้มจะพาทุกคนออกเดินทางจากบ้านเปียงซอล่องใต้ไปพักที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5-6 ชั่วโมง ขอบอกว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางไปนั้นเป็นไฮไลท์ของจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามส้มมาเลยเจ้า เหมือนเคย อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะเจ้า ตอนนี้เรามาถึงโค้งพับผ้าแล้วนะคะ ทางเนี่ยก็โค้งไปโค้งมาอย่างที่เห็นละค่ะ แล้วก็ชันด้วย เท่าที่มองจากในรถวิวสองข้างทางก็สวยแล้วนะคะ ถ้ามองจากภาพมุมสูงจะสวยแค่ไหน โค้งพับผ้า เป็นถนนลอยฟ้าหมายเลข 1081 เส้นทางบ่อเกลือสันติสุข เป็นถนนลัดเลาะไปตามขุนเขา หากมองจากมุมสูงจะเห็นถนนซ้อนกันเหมือนผ้าพับไว้ ซึ่งคนพื้นที่เรียกว่าโค้งพับผ้า ออกจากโค้งพับผ้ามานะคะ ใช้ถนนหมายเลข 1081 มาประมาณ 23 กิโลเมตร เราจะพบกับจุดเช็คอินยอดนิยม ก็คือถนนเลข 3 ซึ่งเลข 3 นะคะ มีความยาวประมาณ 300 เมตร ถ้าไม่ได้มาถ่ายรูปกับถนนเลข 3 เสมือนว่าคุณมาไม่ถึงจังหวัดน่านนะจ๊ะ ทุกคนส้มมาถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติขุนสถานค่ะ จริงๆอ่ะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นแล้วค่ะเพราะเมื่อวานค่ะเดินทางจากเปียงซ้อนะคะ มาที่ขุนสถาน ใช้เวลาก็ค่อนข้างนานค่ะประมาณ 5-6 ชั่วโมง ระหว่างทางมานะคะโหขอบอกว่าวิวสวยมากๆส้มก็เลยแวะถ่ายภาพค่ะที่โค้งพับผ้าแล้วก็ถนนเลข3หลังจากนั้นนะคะ ก็รีบตรงดิ่งมาที่นี่เลยค่ะ พอมาถึงอ่ะก็ช่วงเย็นพอดีอ่ะแล้วก็แบบ แอบเพลียด้วยก็เลยเผลอหลับไปเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพอะไรให้เพื่อนๆดูเลย แต่พอตื่นเช้ามานะคะ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้วิวสุดอลังการแล้วก็อากาศหนาวด้วยโอ้โหสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever.
มาจากส้มจะมาเล่ารายละเอียดของอุทยานแห่งชาติขุนสถานให้ฟังนะคะ ขอบอกว่าที่เนี่ยค่ะ เป็นที่แรกนะคะ ที่ส้มมานอนบ้านพักของอุทยาน โหทุกคน ห้องพักที่นี่แบบดีมาก ไปดูห้องพักกันจ้า ภายในห้องพักนะคะของแม่จอกสี่ค่ะ ทุกคนที่นี่นะคะ เหมือนโรงแรมเลยค่ะ มีแอร์ด้วย เตียงขนาด6ฟุตเลยค่ะโหเมื่อคืนนอนสบายมากๆ ก็มีเตียงเสริมด้วยค่ะสำหรับคนที่3ของชั้นวางของราวตากผ้า ภายในห้องพักนะคะ ก็มีห้องน้ำในตัว พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ขอบอกว่าห้องน้ำกว้างและสะอาดมาก ด้านหลังนะคะ ก็มีระเบียงให้เรานั่งชมวิวด้วยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
นอกจากบ้านพักนะคะ ที่นี่ค่ะอุทยานแห่งชาติขุนสถานก็มีลานกางเต็นท์ด้วยให้หลายลานเลยและแต่ละลานค่ะก็มีห้องน้ำไว้ให้ทุกจุดเลย แล้วก็มีจุดล้างจานค่ะ จุดทิ้งขยะ แล้วก็มีอาหารนะคะ ของที่อุทยานอ่ะมีให้บริการเหมือนกัน เปิดตั้งแต่8โมงเช้าค่ะถึง4โมงเย็นแล้วก็มีของเอกชนข้างนอกค่ะ ปิด2ทุ่มเลย หมูกระทะก็มีนะจ๊ะ และมีที่หนึ่งค่ะซึ่งก็จะพาไปดูก็คือคาเฟ่ค่ะ ขอบอกว่า ทุกคนคาเฟ่ที่นี่วิวสวยมากๆ ไปดูคาเฟ่กันจ้า ตอนนี้นะคะส้มพามาคาเฟ่ค่ะของที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน แต่วันนี้ค่ะไฟดับค่ะก็เลยอดกินกาแฟเลยค่ะ ก็เลยพามาชมภาพบรรยากาศก่อนนะคะที่ คาเฟ่ค่ะโห บรรยากาศของคาเฟ่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานโหวิวดีมากอ่ะ นี่นะคะเป็นครั้งแรกที่แบบว่ามาคาเฟ่แล้ววิวดีขนาดนี้ ทุกคนดูเลยจ้ะโอ้โห วิวแบบสุดลูกหูลูกตาวิวสวยมากๆ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนสำหรับทริปนี้ส้มพามาสัมผัสอากาศหนาวค่ะที่จังหวัดน่าน พาไปกางเต็นท์นะคะ ที่ขุนเขาทาราหมู่บ้านสปัน ขึ้นเหนือค่ะ ไปที่เปียงซอโฮมสเตย์แล้วก็ล่องใต้มาเลยจ้ะมาพักที่บ้านพักนะคะของอุทยานแห่งชาติขุนสถาน ขอบอกว่า 3 ที่เนี่ย วิวสวยมากบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็หนาวมากๆด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีแผนว่าจะไปสัมผัสอากาศหนาวที่ไหน ส้มขอบอกว่าจังหวัดน่าน วิวสวยบรรยากาศดี แล้วก็หนาวมากๆเลยเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ